แข้งขาดำๆนะครับพี่น้องครับลูกเอา เบิ้งเอาตามตัวตนนี่แหละครับ คู่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้แม่ลูกเด้อค่ะแม่ขาวลูกแดงคู่แรกนี่เปิดไว้ที่ห้าหมื่นสองพันบาทค่ะ
ห้าหมื่นสองพันนะครับพี่น้องครับนะครับเด้อ
แม่นค่ะ
ไม่มีตำหนิรับประกันตำหนิให้เอา
โบดจัด
มาคู่นี่คมนี่มาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะมาเบิ่งหน้าคอกก็ได้ค่ะโทรมาก็ได้ค่ะ
ดู อาหารนี่นะครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับมาอีกแล้วนะครับพี่น้องครับกับพ่อบุญหลาฟาร์มนะครับพี่น้องครับวันนี้ผมมีป้ายไม้เนี่ยนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะขึ้นให้เบื้องตรงนี้อย่างสวยงามเลยนะครับเด้อนี่แหละพ่อบุญหลาเพิ่นมีอ่าซื้อฟาร์มนะครับอ่านี่ผู้ใดอยากจะได้ง้อตัวใดมื้อนี้มีมาให้ราคาถูกอกถูกใจแน่นอนครับพี่น้องครับหลายอยู่นะครับพี่น้องอ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าแม่ลูกนะครับเนาะนี่ หมู่น้อยๆนี่หลายอยู่นะครับพิกัดก็อยู่ที่บ้านหนองแวงยาวตำบลดอนดู อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องครับอ่านี่เด้อแม่สาวก็มีให้พี่น้องเลือกหลายอยู่ครับคุณเอาราคาจะถูกอกถูกใจพี่น้องบ่เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาพูดคุยกันมาฟังราคากันในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับก่อนอื่นก็ไปทำความรู้จักทักทายกับทั้งอ่าพ่อบุญหลากันนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโนนี้ค่ะพ่อบุหลาฟาร์มค่ะ
ครับผม
ขอยามแรงคำคำจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
ครับผม บรรยากาศตอนเย็นๆมื้อนี้มีมาให้หลายปานนี้ครับ
ฟ้าคือ อ๋อมื้อนี้เด้อค่ะพ่อบุหลาฟาร์มเด้อค่ะจะมีจะมีงัวสาวหกแม่ค่ะงัวสาวรับประกันทองสองแล้วก็งัวโคมอีกสามค่ะ
อ่า
จ้ะกะ
นี่นะครับ
ค่ะมีทั้งแดงทั้งขาวค่ะให้พี่น้องมาเบิ่งมื้อนี้เด้อค่ะค่ะ
อ่าเริ่มจากตัวไหนก่อนครับ
เริ่มจากโตทางนี้ค่ะ
อ่ะนี่นะครับเด้อสิพาเบิ้ง
เป็น จ้ะ
ทางนี้นะครับเนาะ
สาวน้อย
เป็น สาวน้อยนะครับพี่น้องเปิดตัวด้วยสาวน้อยกันแล้วกัน
ค่ะ จ้ะบ่ทันได้เป็นเสียกปานใดค่ะสาวน้อย
ผู้ใด อ่าตัวนี้จักเดือนละครับ
อายุประมาณแปดเดือนค่ะพี่บุญชู
อ่าอายุแปดเดือนครับ
อัน เป็นเป็นงัวน้อยนะคะ
อ่า
สูงประมาณ ร้อยยี่สิบห้าบวกได้ครับเขาเขาบ่ทันได้เป็นเสียกปานใด
ครับผม ครับ
จ้ะ
อ่ะ
ร้อยยี่สิบห้าบวก
สูงร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับเด้อนี่ส้นไทยจิ้มกระดำดีดอกพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะ
ไผ่กำลังมองหางัวสาวน้อยของคอกพ่อบุญหลาเพิ่นกะ
จ้ะ
มีให้นะครับสำหรับผู้ที่กำลัง
ค่ะ
หางัวน้อยๆงัวประท่านหลายๆเป็นไดนะครับเพิ่มเริ่มหัดเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ
แมนค่ะ
เอากลับมากับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับก้อนไทยทับนี่ฝนก็ตกได้พี่น้องครับตอนนี้
<laughs> ฝนตก
อ่าเอาตัวแรกนี่ว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวแรกเปิดไว้ที่ สามหมื่นสองพัน บาทค่ะ
สามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสองพันบาทค่ะ
นะครับพี่น้องครับต่อรองได้อีกนะครับเนาะ
แมนค่ะเป็นต่อรองใด
อ่า ครับ
จ้ะ
เอาเพื่อผู้เขามาเบิ่งใหม่ครับบริการส่งของเขาเนี่ยบริการจังไดครับ
อ๋อของพ่อบุญหลาฟาร์มเด้อค่ะพี่น้องอัน ส่งฟรีค่ะ รับประกันตำหนิ ส่งฟรีในโซนของภาคอีสานค่ะ
ครับ
อันนี้เขารับประกันเลยส่งฮอดหน้าบ้านหน้าคอกพี่น้องเลยค่ะ
อ่า
จ้ะ
นี่นะครับส่งฟรีทั่วอีสานนะครับพี่น้องครับเอา
แมน
สามหมื่นสองต่อรองได้อีกบัดนี้ช่องทางการติดต่อครับผม
สองพันบาทแมนค่ะ ช่องทางการติดต่อด้วยค่ะ ก็จะเป็นพ่อบุญหลาฟาร์มจะมีเพจค่ะ สามารถติดต่อได้ทางพ่อบุญหลาฟาร์มหรือสะดวกโทรค่ะ ก็จะมีอยู่สามเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง หก ห้า ห้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ สี่ เก้า แล้วก็ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด เจ็ด สาม ห้า ค่ะ แล้วก็ช่องทางไลน์ค่ะ ก็จะเป็นเบอร์ของนูนีเองค่ะ ให้เพิ่มเพื่อนไปที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด หก สาม ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หก ค่ะ
อ่ะนี่นะครับพี่น้องเอาสะดวกช่องทางใดเบอร์ใดก็โทรได้ติดต่อได้ทุกเบอร์นะครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อเบิ้งอีกรอบครับพี่น้องครับนี่
<laughs> ค่ะ ค่ะ จ้ะ แปดเดือนค่ะ
สี ดำๆเดี๋ยวผมจะเบิ้งให้นมตัวนี้ก็บ่มีติ๊กนะครับพี่น้องครับ
บ่มีค่ะ
รับประกันตำหนิให้พร้อมนะครับเด้องวดน้อยแปดเดือนครับพี่น้องครับนี่
โบท แมนค่ะ
อ่าผู้ทุนหน่อยนะครับพี่น้องงบหน่อยๆ อ่านี่นะครับเด้อส่วนหน้าตาครับพี่น้องเบิ่งไกลๆเลยนี่
ถ้าเทียบพี่น้องมักงัวหน่อยเนาะงัวหน่อยเอาไป
กีบลิบ อ่า มีให้เลือกหลากหลายทุกไส้เลยนะครับทุกราคาพร้อม
จ้า แมนค่ะไล่ระดับเลย
เอาตัวแรกผ่านไปสาวน้อยตัวต่อไปครับผมวันนี้
ค่ะ สาวน้อยสาวน้อยโตที่สองค่ะทางนี้นะคะ
เออสาวน้อยแต่ไปเป็นสาวใหญ่ขึ้นมาอีกพี่น้องตัวนี้ขอบหูนี่ดำดีเลยนะครับตัวนี้เด้อ
จ้า แมนค่ะ
บดครบเครื่องเนาะเอารายละเอียดของงวดตัวนี้ครับ
ค่ะ รายละอุ้ยมันหมุนจนสุดเสาแล้วนะคะ
อ่า นี่นะครับ
ตัวนี้นะคะสาวสาวน้อยตัวที่สองอายุสิบเดือนค่ะ
ครับ
สิบเดือนสูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบวกค่ะโบดครบเครือ
ครับผม อ่า
หูนี่นะโบดนี่มาเต็มเลยค่ะหูโบดหนาค่ะ
อ่ะ ครับ ครับ
เป็นตัวหนาตัวโบดดีด้วยค่ะ
ครับ อันนี้เป็นลูกของพ่อใดครับ
เป็น พอว่าชัดเจนนะคะเขาขายตามความงามเลย
อ๋อ ครับ อ่ะนี่แหละครับพี่น้องเด้อผมจีพาเบิ้งขอบหูด้วยครับผู้ใดมักงัวบดๆนะครับเนาะถือว่าเป็นในสาวน้อยเนื้อตัวนี่ก็สวยเลยแหละครับพี่น้องครับขอบหูดำนะครับเนาะ
ค่ะ ขอบหู ขอบหูดำ
แข้งขาดำพี่น้องครับนี่ อ่ะ เบิ้งเนื้อตัวตนโตไปแล้วฟังราคานะครับบัดนี้ตัวนี้
ราคาได้ค่ะสามหมื่นเก้าพันบาทค่ะต่อรองได้มีรถรับส่งค่ะ
สามหมื่นเก้าต่อรองได้ส่งให้ฟรีทั่วอีสานนะครับนี่
แมนค่ะ แมนจ้า
นี่นะครับจิ้มดำคักดำแนวว่าพี่น้องนี่
<laughs> โบทโบทครบค่ะหนาดีค่ะ
มักบดๆนะครับพี่น้องครับ ดูแผ่นหลังนะครับเนาะ อ่า หางดำดีเลยนะครับเด้อพี่น้องครับเอาอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องครับมาเลือกมาชมเอาเลยสามหมื่นเก้าเดี๋ยวผมก็พยายามถ่ายเบื้องทาเก้าขาไปน้ำนี่ครับพี่น้อง
จ้า
บ่มีตำหนินะครับพี่น้องครับ
หมุนหมุนไปพอ
รับประกันตำหนินะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นี่ อ่ะดูมุมกว้างๆครับผมอ่ะ
หมุนเชือก
นี่นะครับเด้อ เสียกเพิ่นเกี่ยวหลักจักหน่อยพี่น้องครับสงสัยเพิ่นสิวินหัวเป็นยางวนดู
<laughs>
เออนี่
อ่ะ
อ่ะ นี่แหละครับ
ค่ะ
เอาเบิ่งท่าเดินท่ายางท่าก้าวขาตัวนี้มีตำหนิตรงไหนบ่ครับ
ตรงนี้บ่มีตำหนิหม่องใดเลยเด้อค่ะ
ไม่ไม่มีนะครับเนาะ
เป็นโตที่ เนียนดีหนาดีค่ะ
อ่ะ นี่
ค่ะ
อ่ะ
สด
นี่นะครับเด้ออ่ะ
อ่าเดิน
อ่ะตัวที่สองครับเป็นสาวหน่อยคือกันครับพี่น้องครับบัดนี้
ค่ะ
ตัวต่อไปตัวที่สามครับ
จ้า
นี่ ตัวที่สามก็น่าจะเป็นสาวคือกันเนาะ
มาเบิง แม่นค่ะ
อ่าแต่ว่าเนื้อหนังหนาเลยตัวนี้
หนา
อ่าครับผมเอารายละเอียดตัวนี้จักเดือนละครับ
สาวหน่อยตัวที่สามนะคะอายุหนึ่งปีค่ะ
ครับ
ค่ะ สูงประมาณร้อยสามสิบห้าบวกค่ะ
ครับผม
ตัวนี้จะโบดครบเครื่องตัวหนาค่ะ เป็นตัวที่ลำตัวดีหนาได้ค่ะ
อืม ครับ
หนังหนา
อ่ะนี่แหละครับบดแล้วก็เป็นเอ่องวดที่เดือดค่อนข้างที่จะหนังหนาขึ้นไม่หลายเลยแหละครับพี่น้องครับจากสองตัวก่อน
จ้า ค่ะ สดมากค่ะ
อ่าสดอายุหนึ่งปีนะครับนะ
แมน แมนค่ะหนึ่งปี
อ่ะเบื้องเลี่ยมตัวเต็มๆครับเดี๋ยวจะให้เบื้องกีบเล็บตัวนี้งามๆนะครับเด้อนี่กีบเล็บสวยๆเลย
เป็นตัวที่สด ค่ะ
นะครับเนาะเบื้องส่วนหน้าครับนี่หูสั่นๆผู้ใดมักอ่าทรงสั่นๆนะครับเนาะหูอ่าเบื้องหนังข้อครับพี่น้องครับย้อยๆเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่า
โบทครบเครื่อง
บดครบเครื่องแผ่นหลังนะครับเด้อ
จ้ะ นมครบ
ครับผม
หนังหนาแบบได้
ครับเอาตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับตัวนี้
นะอ่าตัวที่สามเด้อค่ะ เปิดไว้ที่สี่หมื่นห้าพันบาทค่ะ ต่อรองได้คือเก่าค่ะ
สี่อ่าสี่หมื่นห้าต่อรองได้นะครับเนาะ
แม่นค่ะ ต่อรองได้จ้ะ
อ่ะ นี่ตัวนี้สวยๆเลยครับพี่น้องครับสดๆหางนี่ยาวเลยเด้อครับเด้อตัวนี้นี่เบิ่งเอาเนาะไกลๆเลยหางหนาๆเลยนะครับพี่น้องนี่ตัวเต็มดีพร้อมไผกำลังมองหาหางัวสาวที่โครงสร้างค่อนข้างจะใหญ่กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับพี่น้องครับก็เอาตัวนี้ไปพิจารณาอีกตัวนะครับ
ค่ะหนาอยู่ ดากหนามากเลยค่ะ
อ่ะนี่หนังหนาๆเลยตัวนี้
จ้ะ
อ่ะวัวสาวนะครับไผอยากจะเบิ่งแม่ลูกอดใจไว้ครับพี่น้องบ่โดนครับผมต่อไปครับผมตัวที่สี่ครับผม
ค่ะไปเบิงแม่สาวโตที่ซีทั้งนี้ค่ะพี่พี่บุญชู
โอ้ทางนี้นะครับพี่น้องครับเออ ยาวมาทางนี้นะครับอันนี้เป็นแม่สาวนะครับพี่น้องครับเออม้วนนี้ผสมไปครับนี่
ยาวทางนี้เนาะ ค่ะ บอค่ะ
โอ้สาวตัวนี้ตัวโค้งสางง่ายอีกครับพี่น้องครับ
จ้ะ
ยาวพิเศษเลยตัวนี้
เออ
ค่ะ มาเบิงแม่สาวโตที่ซีเด้อค่ะ พี่น้องจ้ะเป็นงัวสาวอายุสิบห้าเดือน สูงประมาณร้อยสี่สิบบวกค่ะลำตัวยาวแต่เป็นเครื่องอมเด้อค่ะตัวที่สี่
ครับ อ่า ครับ
อายุสิบห้าเดือน สูงร้อยสี่สิบ สี่สิบบวกค่ะ เครื่องอมลำตัวยาว
อ่ะนี่แหละครับพี่น้อง
โดแดงดีอยู่ค่ะ
เอาตัวใหญ่เลยพี่น้องใกล้ได้ผสมแล้วล่ะตัวนี้นะครับเนาะนี่ผู้ใดกำลังมองหาสาวใหญ่ๆขึ้นมาอีกนะครับพี่น้องเอาตัวนี้เลยนะครับเนาะ
จ้า จ้า
อ่ะนี่แหละรูปร่างหน้าตาครับผมหูกระสิ
ยางน้ำกล่องเร็ว
เสมอปากก็ดีเลยมั้งครับพี่น้องครับเอานี่แหละแต่ว่ากะคอขานี่กระดำอยู่แหละครับพี่น้องครับ
<laughs> ค่ะ
กีบเล็บนี่กระบ่ยาวด้วยครับเด้อบ่ได้ไกลกันครับผมอ่ะหางบ่ดอกด้วยครับแต่ว่าขี้ดินติดซื่อๆได้อพี่น้องนะขาวๆนั่น
เป็น
เออพูด
ขี่เขาเหรอคะ
แม่นครับอ่ะตัวนี้ว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้เด้อค่ะสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ ตัวที่สี่
สี่หมื่นเก้านะครับ
เก้าพันบาท
อ่ะตัวที่สี่เปิดไว้สี่หมื่นเก้าเดี๋ยวจะพาเบิ้งเครื่องเพศนะครับพี่น้องครับอ่ะ
จ้ะ ตัวที่สี่ ค่ะ ยก
นี่เด้อส่วนท้ายครับพี่น้องส่วนจิ๋มพวกนมกับบุมีติงที่เนาะตัวนี้เนาะ
เห็นปะ บ่มีค่ะ
ไม่มีตำหนินะครับยางดีอยู่ครับตัวนี้อ่ะไม่มีปัญหาการเจ็บขาตำหนิไม่มีนะครับตัวนี้เนาะ
จ้ะ เป็นตัวที่สดดีคือกันนะคะตัวนี้
อ่ะ ครับ เอาตัวนี้เป็นงวดที่ตัวใหญ่แล้วก็ยาวด้วยพี่น้องครับเอา
แม่นค่ะ ลำตัวยาวหนา
อยากได้ตัวนี้ราคาเอาเลยเนาะครับเนาะเมื่อกี้
ราคาสี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สี่หมื่นเก้านะครับพี่น้อง
ตัวที่สี่ จ้ะ นมครบ
นี่เด้อเลี้ยงอีกบ่โดนพี่น้องครับเอาแบบนี้ไปก็ได้พี่น้องครับจะได้ผสมแล้วเนาะนี่สิบแมนครับสิบห้าเดือนแล้ว
ถ้าเทียว่ามักพอใดเฮาก็เลือกเอาจั่งซี้นะคะให้เหมาะกับโตเขาจั่งซี้นะคะ
อ่ะ ครับ อ่ะ ตัวที่สี่ผ่านไปซึ่งเป็นวัวสาวนะครับเนาะ
แม่นค่ะ จ้ะ
ต่อไปตัวที่ห้าก็เป็นวัวสาว
โตที่ห้าก็เป็นงัวสาวค่ะ
วัวสาวเลยครับพี่น้องตัวนี้
ตัวนี้ก็ตัวอ่ะอ่ะอ่ะแบบ
อ่า นี่นะครับเด้อตัวนี้เอา
แม่สาวตัวที่ห้าเด้อค่ะ
ครับ
แดงดีค่ะแดงดีเลยเป็นแม่สาวอายุสิบเจ็ดเดือนค่ะเป็นแม่สาวอายุสิบเจ็ดเดือนสูงประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวก
อืม ครับอืม ครับ
ค่ะเครื่องเพชรเขาสีดำแน่แต่เป็นเครื่องอมค่ะตัวนี้
ครับผม อ่านี่
อ่าสวยอยู่
ส่วนหน้าส่วนตาครับพี่น้องครับเออเป็นวัวสาวหน้าหล่อว่าท่านว่าพอแล้วว่า
จ้า <laughs>
<laughs> นี่นี่หน้าสวยๆนี่ครับพี่น้องครับรูปร่างหน้าตานะครับเนาะ เอาเบื้องแข้งขาตัวนี้สูงร้อยสี่สิบบวกนะครับเด้อ
โหนกมาหลายแม่นค่ะ
ค่อนข้างที่จะตัวใหญ่แล้วก็อ้างพอสมควรนะครับพี่น้องตัวนี้
แม่นค่ะ
อ่าเป็นงัวค่อนข้างที่จะลึกลงมานะครับพี่น้องผู้ใดมักทรงนี่
จ้า
เครื่องก็ถือว่าอ่าดำแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้องครับนี่
ดากหนาใหญ่
เอา นี่หนาๆใหญ่ๆเบื้องความย่อยย่นเอาตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ตัวนี้เปิดไว้ห้าหมื่นสองพันบาทค่ะ
ห้าหมื่นสองพันนะครับอ่าผู้ใดมักหนาๆเอาตัวนี้ครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ
นี่เด้อตำแหน่งตำหนอกเป็นนะครับพี่น้องเบิ่งเอาเนาะไก่เลย
แดงดีค่ะสด
พวงหางกะนี่แหละครับดำใหญ่ๆเลยนะครับพี่น้องนี่จิ้มนี่จอดให้เบิ่งคักๆเลยบัดนี้
<laughs>
นี่แผ่นหลังเป็นอย่างไรนะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับตัวตนคิงดีอยู่หรอกครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้เอาสำหรับงัวสาวอายุสิบเจ็ดเดือน
ค่ะ สิบเจ็ดเดือนค่ะ
อันนี้อีกว่ากี่เดือนนะครับว่าเกินเดือนสองเดือนกับที่ขึ้นนั่นแหละพี่น้องแอนครับ
ค่ะ
รอรอแตะมือซื้อ
รอแต่วันเฉยๆพี่น้องครับนี่รอวันผสมรอวันขึ้นนะครับเป็นสัตว์ เอาจัดไปพี่น้องครับมีน้ำเชื่อพอตัวใดในใจแล้วนะครับ
<laughs> แมน
เออเอาใส่เลย
มักตัวใด
อ่ะตัวนี้ก็รับประกันตำหนิไม่มีตำหนินะครับเนาะ
แมนค่ะรับประกันตำหนิค่ะ
อ่า เดี๋ยวผมพยายามซองนมให้พี่น้องผู้บางคนเพื่อนบ่มักจะได้บอกน้ำเนาะครับเนาะ
จ้ะเรียกว่านี่เนาะ
มีติงบ่พอเบิ่งกันนะ
บอติงค่ะ
บ่ติงกันบ่ผมเหลียวบ่เห็นนี่พี่น้องไกลๆอยู่นี่บ่ติงนะครับเด้อนี่เอา
นมครบค่ะซี <laughs>
นี่หน้าตาครับพี่น้องครับ อ่าสาวหล่อนะครับพี่น้องเขามีสำนั่นแหละครับพี่น้องสำหรับงวดสิบเจ็ดเดือนนะครับเด้อ
หาบ้านหาบ้าน <laughs>
อ่า
ใกล้ได้ผสมแล้วสิบเจ็ดเดือนค่ะ
อ่ะ ต่อไปครับผมมานี่พี่น้อง
ไปเบิ้ง โตที่หกค่ะทางนี้
ตัวที่หกตัวนี้ตัวตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง
จ้ะ ค่ะ
น่าจะร้อยห้าสิบลดละไทยโดยประมาณนะครับเนาะบวกลบ
ค่ะ เป็น
ตัวนี้
งัวสาวนะคะตัวที่หกจ้ะเป็นลายแฟนซีเนาะเขาเอิ่น
อ่า ครับผม
เป็นลายแฟนซีค่ะอายุประมาณสิบเก้าเดือน
อืม
จ้ะ สูงร้อยสี่สิบห้าบวกได้อยู่ค่ะ
ครับผมอ่า
หางยาวโตหนาแดงดีแต่น้ำไต่ข้อเขาไปหาตรงนมเนี่ยจะมี
อ่า
ขาวๆแน่เด้อค่ะแต่อันนี้ก็บ่บ่บ่ได้เป็นปัญหาอีหยังเด้อค่ะแต่เขาเขาเอิ้นลายแฟนซีเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
บางคนก็มักลายแฟนซีจังซี่นะคะ
อ่า นั่นเห็นบ่ตอนนั้นโค้มเขาเหรอเห็นมัน
จ้ะ
เอา ตัวนี้ผสมไปครับ
อ่าค่ะ ท้องว่างค่ะ
สถานะท้องว่างตัวนี้สูงใหญ่เด้อครับพี่น้องครับร้อยสี่สิบห้าไปหาร้อยห้าสิบได้ช่วงนี้แหละพี่น้อง
แมนค่ะ ร้อยสี่สิบห้าบวก แมนค่ะ
เอาใหญ่ๆเลยขอบหัวกับติดดำดีนะครับเด้อแข้งขาก็ถือว่าบักใหญ่แหละครับเบิ่งไกลๆนี่
ดำค่ะ โบด
นะ
โบดครบเครื่องค่ะ
แม่นครับเป็นงัวลูกกระทบครับพี่น้องครับสายกระทบแล้วก็แต่ว่าอ่าโบดจัดนะครับตัวนี้ขอบหูจิ้มดำสนิทเลยเด้อพี่น้อง
ค่ะ
นี่ กระสิภาพเบื้องหางนะครับพี่น้องครับถ่ายดำบักใหญ่แล้วก็หางยาวด้วยครับตัวนี้พี่น้องนี่
ค่ะ หนาหนาขาดำด้วยค่ะ
ลำตัวหนาๆลึกๆเลยล่ะตัวนี้ นมกับซี่หัวหยอกเหลียวไปนะครับเอาใหญ่ๆแบบนี้ทั้งพ่อบุญหลาบาไปถอดได้ครับ
ใหญ่ๆแบบนี้ด้วยค่ะ พี่น้องหาหมื่นหาพันบาทค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันนะครับพี่น้องครับงวดสิบเก้าเดือนนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ หาหมื่นหาพัน ค่ะ
เออ
สิบเก้าเดือนสูงร้อยสี่สิบห้าบดครบเครื่องค่ะ
ครับผม อ่านี่เอา
จ้ะ
แบบนี้แหละครับพี่น้องครับ ใหญ่ๆเลยนี่พวงหางสวยๆเลยตัวนี้ครับ
<laughs>
ครับ อ่ะ
ถ้าเทียว่ามักพอใหญ่ๆกับเฮากับผสมได้เนาะค่ะ เพราะว่าเขากะแดงดีอยู่
ครับเอา หมักหมูใหญ่ๆแบบนี้ก็มาเอาตัวนี้ครับพี่น้องครับเออ
ค่ะ เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง
ครับผมสีชัดบนว่าพี่น้องฟ้ามันขึ้นนะครับเด้อต้องขออภัยหลายๆครับผมอ่าต่อไปครับผม
เข้าสู่โหมด รับประกันท้องค่ะ
บัดนี้เป็นงัวที่รับประกันท้องนะครับ
จ้ะ รับประกันท้อง
ครับผม
สองมีสองแม่ค่ะ
อ่าสาว
จ้ะมาเบิ่งว่าสาวรับประกันท้องเด้อค่ะ อันนี้ท้องแรกเลย
ครับ
ค่ะตัวแรกเด้อจ้ะอายุประมาณสองปี
ครับ
จ้ะสูงร้อยสี่สิบเนาะพอเนาะ สูงร้อยสี่สิบบวกค่ะ
ครับ
โบทครบเครื่อง
อ่า
จ้ะ อ่าท้องของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก
ครับผม
จ้ะ ท้องหกเดือนเพราะว่าเฮาเอาหมอ
อืม
เอาหมอมาตรวจท้อง
นี่นะครับพี่น้องตัวนี้ท้องกับ
ค่ะ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ตัวนี้มีใบมีหลอดไห้นะครับเนาะ
ค่ะ
วันที่ผสมได้นี่กะยี่สิบห้าตุลาหกสี่กำหนดคลอดกะสามสิบกรกฎาคมหกห้าอันนี้คืออ่าปกติแล้วมาตรฐานของฟาร์มพ่อบุญหลาเนี่ยครับเพิ่นจะมีเอกสารแนบกันหลักฐานการตรวจทองให้นะครับ
ค่ะ แมน ท้องก็คือท้องจริงๆไหมคะแบบว่าเฮาอ่าภาพมันมันบอกเนาะ
อ่า ครับ อืม
ชัดเจนเนาะว่า
ครับ
อ่าตรวจตัวนี้จริงๆเอาหมอมาตรวจที่คอกนะคะมีอ่าภาพอัลตราซาวด์ชัดเจนค่ะว่าท้องเนาะ
ครับ
อันนี้หมอเพิ่นบอกว่าอายุหกเดือนตามใบเลยค่ะ
ครับ
หกเดือนได้อจ้ะ
อ่ะ
ลูกซีวาย
อ่ะพี่น้องครับเอาได้รายละเอียดของงัวไปแล้วขอค่าตัวงัวทองตัวนี้ครับ
จ้ะ อ่างัวทองเด้อค่ะแม่นี่เปิดไว้ที่เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันนะครับพี่น้องวัว
ต่อรองได้คือเก่าค่ะ
วัวสาวท้องแรกท้องกับ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก สูงหนึ่งร้อยสี่สิบบวกรับประกันท้องนะครับเนาะอ่า
โบท ค่ะ โบทครบเครื่อง
อ่าโบดครบเครื่องครับพี่น้องครับพ่วงหางกับบักใหญ่เด้อครับตัวนี้เด้อพี่น้องเอา
ค่ะ แมน
ผมจะให้เบิ้งไกลๆนะครับเนาะ นี่นมกับซีหัวอยู่แล้วครับนี่พ่วงหางบักยางใหญ่เลยเด้อครับเด้อ
ค่ะ
นี่เงาหางโค้นหางนะครับ นี่เจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับเด้อเพิ่นเปิดไว้ในราคานี้แล้วก็
แมนค่ะ
ต่อรองได้ครับเอาเบื้องด้านข้างพ่วงหางนี่
รับ แมนค่ะ
เออนี่นะครับพี่น้อง เอาต่อรองได้ครับพี่น้องส่งฟรีให้พร้อมนะครับเนาะ
แมนจ้ะรับประกันทอง
รับประกันท้อง
ค่ะ รับประกันตำหนิ
บดจัด
รับส่งฟรีค่ะ
อ่า
ในราคาที่แบบเราตกลงกันไว้
นี่ ครับ
ส่งฟรีเลย
อ่ะเบื้องส่วนหน้าอีกชัดพี่น้องครับเอา
จ้ะ
นี่ด้านหน้าหน้าอกบกเผานะครับ อ่ะน่าจะชัดไปแล้วพี่น้องครับข้อมูลนะครับเนาะ
ค่ะ
ต่อไปไปดูวัวท้องสาวอีกตัวตัวนี้แดง
ตัวที่สองเด้อค่ะ
เข้มแดงใหม่เลยได้อพี่น้องเด้อตัวนี้
แดง
อ่า
อันขาวๆน้ำเพิ่นเพิ่นว่าอั่น ใส่อันแป้ง
อ่า
แป้งไรยุงนะคะแป้งไรยุง
อ่านี่นะครับ
จ้ะ หาเทียว่าสีขาวอีหยังซั่น
เออ
<laughs> บ่ได้ด่าง
แป้งไล่ยุงนะครับเห็นอยู่ข้างหลังเอาส่วนหน้าตัวนี้ก็คือขอบหูนี่แหละครับพี่น้องโบดจัดๆเลยเนาะอ่าขอบดำๆนี่แหละแข้งขาท้องพอได้ครับตัวนี้ครับ
จ้ะ ค่ะ ท้อง อ่าเดี๋ยวนะคะเป็นเดี๋ยวอายุแม่แม่นี่เด้อค่ะท้องแรกคือกันค่ะอายุสองปีความสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ครับ
ร้อยสี่สิบห้า เอ่อเป็นแดงลึกเลยท้องของทศพล
ครับ
นี่ค่ะอ่ะเดี๋ยวหนูถือให้เดี๋ยวภาคกลงเลยปะภาคเลยเด้อ
อ่า อ่า ได้ผมอ่านี่นะครับ
อ่ะอันนี้เป็นอันนี้เป็นภาพที่ยืนยันว่าหมอเพิ่นมาตรวจให้
ล่วงให้
จ้ะแล้วอันนี้เป็นภาพอัลตราซาวด์ของเขา
อ่า นี่นะครับทองอันตราซาวด์เลยนะครับเด้อ
<laughs> จ้ะ ห้าเดือน
อ่า
ห้าเข้าหกเดือนจ้ะ
ครับ
ตามตามภาพเพราะว่าถ้าเทียบพี่น้องว่าเอ้ยถ่ายถ่ายภาพมาเอาภาพไผไผมากก็ได้
อืม
นี่มีรูปภาพในโทรศัพท์ยืนยันเลยค่ะมันบอกแม่นค่ะ
มีคลิปอีกบ่ อ่า
มีมันบอกวันเวลา
ครับ
สถานที่ชัดเจนค่ะ
อ่าตัวนี้มีใบมีหลอดไห้อยู่ด้วยครับพี่น้องครับเออ
มีมีใบค่ะท้องท้องทศพล
ท้องทศพลนะครับใบเอกสารการผสมนะครับพี่น้องครับคือตัวนี้ทศพล
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของหลอดนะครับพี่น้องครับหลอดหลอดอยู่ไหน หลอดบ่เห็นนะครับตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านมือผสมกันพี่น้อง ผสม
อยู่
อ่าเดี๋ยวนะครับผสมวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกาหกสี่นะครับกำหนดคลอดกับสิบเก้าสิงหาหกหานะครับเด้อเดี๋ยวเพิ่นหาหลอดให้เด้อพี่น้องกติรุอยู่นี่แหละพี่น้องครับอ่ะจะหาเอา
ค่ะ
อ่ะขอค่าโตโตนี่ว่าไว้ทีเท่าไหร่ครับ
ราคานี่เปิดอ่าตัวนี้เปิดไว้ที่ราคาเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
เจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับสาวท้องแรกสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าได้โดยประมาณนะครับทองกับทศพล
ค่ะ จ้ะสีแดงดีโตหนาดีค่ะ
แล้วก็เป็นวัวที่แดงเข้มมากนะครับจิ้มนี่แหละครับพี่น้องเอา
จ้ะ
นี่ ตัวนี้นะครับเด้อเบิ่งเอาไกลๆเลยครับพี่น้องครับแดงดีพร้อมนะครับเนาะ อ่ะเบิ่งมุมกว้างๆให้เห็นเต็มโตน้ำนะครับมักตัวใดชอบตัวใดเลือกชมเอานะครับเด้อ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไอ้ อ่าหมวดงัวครบแม่ลูกคู่ต่อไปนะครับพี่น้องยาน้ำกล่องพี่น้องครับอ่ะ
ยางน้ำกล่องแล้วที่นี่ สงสัยอยากไปแล้ว
ต่อไปจะเป็นวัวแม่ลูกนะครับพี่น้องครับ
จ้ะ
อ่า
มาเบิงว่าแม่
เอาคมแรกนะครับเนาะ
ค่ะ มาเบิ่งว่าแม่ลูกโคมแรกเด้อค่ะ
ครับ
ว่าแม่ลูกโคมแรกจะเป็นแม่ขาวลูกแดงค่ะเอาเขาคุ้มกินนมอยู่
ครับผม
<laughs> คุ้มกินนมอยู่ ยืนบังแม่ความสูงของแม่กับประมาณร้อยสามสิบห้าได้อยู่ค่ะ
ครับ
ลูกกับเป็นแม่ลูกแรกค่ะพี่บุญอ่าพี่พี่บุญชู
อ่า
เป็นแม่ลูกแรกแม่ท้องว่างลูกอายุประมาณห้าเดือน
ครับ
ค่ะแต่พอบ่ชัดเจนค่ะ
อืม
พอบ่ชัดเจน แม่ค่ะแม่แม่แม่เป็นเครื่องอมค่ะแต่ลูกบดครบเครื่อง
อ่า ครับ อ่า
แดงดีค่ะ
ครับ
จ้ะ
เอานี่แหละครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากจะได้คู่นี้นะครับเด้อ รายละเอียดก็ให้ตรงนี้ได้บอกไปแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเห็นอยู่นี่ลูกนี่มีห้อยเป็นลำปีนะครับ
ค่ะ ลูกแม่นค่ะลูกมีห้อยลำปีค่ะหายแล้ว
พี่น้องครับ แต่ว่าหายแล้วนะครับ พี่น้องครับ
จ้ะ
เอาลูกแดงดีโพดครับ ลูกแท้บ่แท้ก็บ่กันกินนมพี่น้องครับ
ค่ะ
มันดูดซี่หัวพร้อมกันเลยหุ่นพี่น้องเอา
บดครบเครื่อง
นี่
ค่ะ
อ่า แข้งขาดำๆนะครับ พี่น้องครับ ลูก เอาเบิ่งเอาตามตัวตนนี่แหละครับ คู่นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้แม่ลูกเด้อค่ะแม่ขาวลูกแดงคู่แรกนี่เปิดไว้ที่ห้าหมื่นสองพันบาทค่ะ
ห้าหมื่นสองนะครับ พี่น้องครับ
แมนค่ะ
นี่แหละ อ่า
ห้าหมื่นสองพันบาทต่อรองได้รับประกันตำหนิ
นี่นะครับเด้อ ต่อรองได้ครับ
มีรถรับส่งค่ะของพ่อบุญหลาฟาร์ม
อ่า
มาแล้ว
นุ่มกะซีหัวอยู่นะครับ พี่น้องครับ เอาผู้ใดอยากจะได้คู่นี้ครบนี่นะครับห้าหมื่นสองต่อรองได้นะครับ
ค่ะ
เด้อ
จ้ะ
เบื้องโตตนของแม่ลูกเยี่ยมนี่ครับ พี่น้องครับอันนี้เออ นี่ลูกก็ยังกินนมอยู่ตลอดเรื่อยๆนะครับ
กินนมค่ะ
พี่น้องครับ นี่เด้อ อ่ะ นี่นะครับ พี่น้องครับ
เดี๋ยวแม่ไก่จะเป็นสัตว์แล้วล่ะค่ะคิดว่าเพราะว่าลูกเขาก็ได้สี่เดือนห้าเดือนแล้ว
ด้านหน้า อ่ะ ครับ อ่ะ นี่นะครับได้คู่แรกนะครับ พี่น้องครับ ต่อไปคู่โคมที่สองครับผม
ค่ะมาเบิงโคมที่สองเด้อค่ะ
โอ้ อันนี้สีแดงดีครับพี่น้องครับแม่
แม่บัว ดำหอดนมค่ะ
อันนี้ไอ้บดจัดดำหอดหัวนมครับพี่น้องครับ
ค่ะ
ลูกตัวใดพี่น้องครับตัวเลี้ยมดีเด้อครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งกันเนาะ
จ้ะ
อ่ะรายละเอียดของคู่นี้ครับ
เป็น เป็นงัวแม่ลูกเด้อค่ะความสูงของแม่เป็นเป็นงัวแม่ลูกลูกแรกค่ะ
ครับ
แม่นี่สูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดค่ะลูกลูกเขานี่ตัวสมีอายุประมาณสองเดือนเด้อค่ะ
ครับ ครับ
จ้ะเอ่อเป็นงัวดำผืนแดงโบ๊ทครบเครื่องจัดทั้งแม่และลูกเลยค่ะ
อ่า
จ้ะ ลูกนี่
เห็น
พอบ่ชัดเจนเด้อค่ะเพิ่นบ่มีใบให้เด้อ
อ่า ครับผม เอาแม่ลูก
เพราะว่าค่ะ
อ่าครับผม
เพราะว่าเฮาก็เอาใบตามที่เฮาซื้อต่อมาเนาะค่ะ
ครับ อันนี้เป็นงวดลูกแรกครับ แม่สูงร้อยสามสิบเจ็ดเนี่ย ลูกประมาณสองเดือนเลี่ยมโต
ลูก ลูกติดคน
อ่า
<laughs> เล่นน้ำคนดีค่ะมักเล่นน้ำ
ครับ เลี่ยมโตก็ถือว่าดีได้แหละครับ พี่น้องตัวนี้เอาเมืองไทยดำ
จ้า
แล้วก็ลักษณะเด่นของแม่ลูกคุณนี่คือความ อ่า โบดนะครับพี่น้องที่ครบเครื่องจัดมากทั้งแม่และลูกนะครับเนาะ
โบดค่ะ
อ่า นมนี่ก็นมตะไหลพี่น้องครับ นี่ นมสี่หัวสวยๆเพียงกันเลยแหละ เอาคู่นี่ว่าไว้ที่เท่าไหร่ครับ
คู่นี้ว่าไว้ที่หกหมื่นสามพันบาทค่ะ
หกหมื่นสามนะครับพี่น้องครับ
แมนค่ะ
อ่ะ นมกะซีหัวซีเต้าเลยตัวนี้นะครับเนาะ
หกหมื่นสามพันบาท
อ่ะเบิ้ง ครับ เบิ้งส่วน
ต่อรองได้
ท้ายของแม่กันครับพี่น้องนี่
โบด
อ่ะ นี่แหละครับหกหมื่นสามนะครับครูนี่เห็นชัดป่ะครับพี่น้องครับ นี่เอาให้เบิ้งชัดๆเลยนะครับเนาะ เบิ้งด้านหน้านะครับพี่น้องครับเอา หลังแตกแล้วครับผม
<laughs> สองเดือนค่ะเพิ่งสองเดือน
ใครอยาก อ่าใครอยากจะได้คู่นี้มาเลยครับพี่น้องอ่าคู่นี้กับบ่มีตำหนินะครับเนาะ
บ่มีค่ะบ่มีตำหนิค่ะ
ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องเออ เห็นนะครับเด้อ ไม่มีตำหนิรับประกันตำหนิให้เอา
โบดจัด
มาคู่นี้ครบนี่มาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะมาเบิ่งหน้าคอกก็ได้ค่ะโทรมาก็ได้ค่ะ
ดู อาหารนี่นะครับอยู่ใกล้กับแลนมาเบิ่งใกล้ๆได้ครับพี่น้องครับอ่ะ
แม่นค่ะ
คู่อีกคู่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ โคมสุดท้ายของ
คมสุดท้ายนี่แม่แม่สูงบกสูงนะพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ่งเนาะนี่
มื้อนี้ค่ะ
ให้เพิ่นไปไปไล่ลูกมาให้นะครับเนาะอ่า
อ่า
นี่นะครับเด้อ
เขาเขาแก่งเขาแล้วเขากะสิแล่นเล่น
อ่ะ ไก่พุ่นแกล้งเด็กน้อยนี่หลายครับพี่น้องครับนี่ โอ้ลูกตัวใหญ่เลยตัวพี่น้องตัวนี้ อ่านี่นะครับคู่นี่นะครับเด้อ
โอเค
อ่ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งลูกทั้งนี้
เอาของของกันแล้ว ค่ะพี่น้องมาเบิ่งงัวโคมที่สามเด้อค่ะเป็นโคมสุดท้ายแล้วนะคะ
อ่า
เป็นแม่แดงลูกแดงค่ะเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งความแดงเนาะ
ครับ
แม่กับลูก ลูกสีแดงกว่าแม่ค่ะลูกสีแดงกว่าแม่เป็นแม่ทรงลูกดี
ครับ
อ่าของของความสูงของแม่ประมาณร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ครับ
เป็นลูกแรก ลูกเขาโตแดงๆค่ะอายุประมาณห้าเดือน
ครับ
เอาแลนไปแล้ว เห็นไหม
อายุประมาณห้าเดือนนะครับได้เป็นง้วนลูกแหลกนะครับเนาะ
จ้า อายุประมาณห้าเดือน
นี่ อ่ะเขาว่าท่านได้เห็นได้พี่น้องมีตุปูสำนันหน่อยๆนะครับ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวจะพาเบิ้งอ่า
ไปแล้ว
นี่นะครับเด้อเดี๋ยว
อ่าเบิ่งแม่ก่อนก็ได้ค่ะ
เบิ้งแม่ก่อนครับพี่น้องครับ
แม่นี่สิติดกระทบ
อ่า
ค่ะสิติดกระทบ โบ๊ทครบเครื่องทั้งแม่และลูกด้วยค่ะ
ครับ
โบ๊ทครบเครื่องทั้งแม่และลูกนมนี่บ่มีติ่ง
อ๋อ
ค่ะลูกกินนมดีอยู่ อาหมุน
อ่ะเดินเดินเดินพี่น้องเบิ้งถ่ายอย่างนะครับเนาะ
ความสูง
เมื่อกี้ลูกเป็นเรียนไปทั้ง
เขาเขาเลี้ยวหาลูก
อ่านี่นะครับเด้อ
ไล่ลูกมาแน่
เอา
ใช่
มาเบิ้งว่าครูนี่เท่าไหร่ครับพี่น้อง
จ้า
คมใหญ่ๆเมื่อกี้นะครับเนาะ ลูกไปทางคุณแล้วพี่น้องครับเดี๋ยว
ค่ะ
อ่าจังฟังราคากันได้พี่น้องเห็นลูกมันก็ยังติดตัดจริงยังไงนะครับเนาะ
ได้ค่ะ
เห็นอยู่ไกลกันเดี๋ยวก็สิอ่านอ่านภาพบ่ออกนะพี่น้องครับเดี๋ยวก็ให้เพิ่นไล่มาเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละข้อของพ่อบุญหลาผู้ใดมักตัวใดคมใดเลือกได้
เพิ่นเพิ่นกำลังไล่มาเขาติดหมู่ ค่ะ
มาได้โทรหาได้ทุกมือนะครับพี่น้องครับบ่แม่นเห็นเฉพาะในคลิปเด้ครับพี่น้อง
โทรโทรได้ซุมื้อเลยค่ะ
อ่ะนี่มาแล้วรายละเอียดงวดได้ไปแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวสิฟ้าขาดราคาค่าตัวครับพี่น้องครับคู่นี้
จ้า ค่ะ ลูกห้าเดือน
ครับผมว่าไว้
จ้า ว่าไว้ที่แปดหมื่นสองพันบาทค่ะต่อรองได้
อ่ะ คู่นี่ครบนี่แปดหมื่นสองนะครับพี่น้องเด้อ
ค่ะ
อ่ะพูดนะครับเด้อเดี๋ยวไอ้ลูกมันแลนออมไปคุณอยู่พี่น้องครับนะ แปดหมื่นสอง
แลนแลนเขาติดหมู่ค่ะ
เนี่ยครับมันแลนเล่นน้ำมูครับพี่น้องครับอ่ะแปดหมื่นสองได้ซ้ำใดเดี๋ยวสิพามาเบิ่งชัดนะพี่น้องเนาะแม่กับโตใหญ่อยู่ครับลูกแรกนี่ นี่นะครับเด้อโตนี่นะครับพี่น้องครับนี่กับแม่นี่นะครับเด้อแปดหมื่นสองคู่นี่นะครับเนาะ
ลัดนา
เออเออนี่นะครับพี่น้อง เอออยู่น้ำแม่นะครับพี่น้องครับนี่แปดหมื่นสองจะได้สามตัวใส่กันเลยตัวเอาพี่น้องครับเออนี่มาแล้วตัวตัวนี้นะครับเด้อตัวนี้นี่นะครับเด้อแปดหมื่นสองครบนี่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ โบทครบเครื่องค่ะ
บดครบเครื่องสีแดงเข้มเลยครับพี่น้องอ่ะบ่มีตำหนินะครับรายละเอียด
จ้ะ
เอาไปแล้วรับประกันตำหนิให้ทุกอย่างนะครับเนาะนี่
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเฮา
ครับ
ข้อแต้นลูกเขานี่สีแดงก็แม่เด้อค่ะแต่ตรงข้อลูกเนี่ยจะมีมันขาวๆเหมือนแฟนซี
ครับผม ครับ
ค่ะ แต่บ่หลายปานใด
อ่ะ
ค่ะ สีคือกันเลย
ครับผม
จ้ะ
เห็นตัวผู้พอพันธุ์อยุหัน
จอมยุทธ
จอมยุทธ ขายปะครับ
แบ่งคือเก่า
แบ่งคือเก่านะครับพี่น้องครับเออ
แต่กะ
อ่ะ
ค่ะ
นี่นะครับบ่ไปยังไผอยากจะได้ก็โทรถามเอาพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งตัวนี่เพื่อมีผู้กำลังหาพอพันธุ์อยู่นะครับพี่น้องมาเห็นขอบพอมูลาคือตัวงามแถว่าสั่นจอมยุทธเบิ้งทรงยืนรถครับพี่น้องครับ
ค่ะ
บดจัดบดลึกตัวอ้วนตัวนี้งัวกันน่าจะสิบเจ็ดสิบแปดเดือนนี่บ่
เขานอนน้อยนะคะ
ถึงนี่บ่
ตาดำ
สิบสามเดือนนึงติมันคือตัวใหญ่แท้นึกว่างัวสิบแปดเดือนเป็นบ้าพี่น้อง
รอเล่น
เออนี่แหละมันเป็นลูกลูกพ่อได้ก็ครับตัวนี้ ลูกของปีศาจแดงนะครับพี่น้องครับ
ค่ะ
นี่อยากจะได้นะครับเนาะ อ่าเลยขวบได้เดือนหนึ่งอ่าส้นสูงกับที่ร้อยสี่สิบบวกกันแล้วพี่น้องครับ เอาอยากได้พอพัดนี่พอบรรลาพอพัดให้เท่าใดแบ่งให้แน่ว่าสั่นว่าถามมึงเอาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมัก ครับ
ตัวใดเป็นสัตว์นี่เขาจับจับสัตว์ดีมากๆเลยค่ะของ
โทร อ่า นี่
สำหรับจอมยุทธ
ลูกปีศาจ
เขาสีน้ำอย่างเดียวเลย
ครับผม นี่ส้นหนาส้นตานะครับผู้ใดมักแบบนี้ ชอบความหล่อของจอมยุทธนะครับพี่น้องครับ
บดคักเนาะบดบดลึกเนาะ
บดจัดนะครับพี่น้องคุณไข่นะครับสองใบ
ขึ้นรถเลนพนะค่ะหันว่าสิเอาไปทับเขาสิมาขึ้นเปิดเปิดท้ายรถนี่เขาสิขึ้นรถเลนเลย
นี่ อืม ครับ
แบบเชื่องแล้ว
เชื่องแล้วงวดฝึกขึ้นรถแล้ว
ครับ
ค่ะมาขึ้นรถ
เออ เอา นี่แหละครับอยากจะได้ตัวไหนคมไหนมาเลือกมาชมเอาครับอยู่ที่พ่อบุญหลาฟาร์มครับพี่น้องครับ
พ่อบุญหลาฟาร์มค่ะ
อ่ะนี่เยอะแยะมากมายเลยครับพี่น้องมื้อนี้ก็มีมาให้แค่นี้มันบ่ครับ
แม่นค่ะ
อ่า
ถ้าบ่เข้าใจในส่วนใดก็
เออ
<laughs>
นี่นะครับพี่น้องเอาก่อนที่จะปิดคลิปครับก็อยากจะให้พ่อบุญหลาครับนู่นนี่นี่ฝากยังถึง
ค่ะ
เอฟ ซี ผู้ชมบ่ครับ
จ้า
ก็
ฟังได้ละ
ขอฝากที่ทุกคนที่ที่ติดตามพ่อบุญหลา
ค่ะ
เออบ่เข้าใจในสิ่งใดก็สอบถามพ่อบุญหลาได้เขานะครับเด้อ เอาได้บ่
เออ
ได้ได้พูด
เออเออเออ
นี่นะครับพี่น้องครับเอา
ไปเลย
พอพอซ้ำนี้แล้ว
ครับเออนี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรวัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์ม อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม แบบนี้ต้องลอง